ณรงค์พล motor ดัดโชคแผงคอ ซ่อมมอไซค์ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้มีโชคแผงคอ สามตัวครับไม่ใช่สองตัวนะสามตัว เป็นตัวนี้เป็น Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ อันนี้เป็น fino ครับแล้วกำลังดัดอยู่เดี๋ยวมี เอฟ ซี มาให้ดัด Wave หนึ่งสองห้าอีกหนึ่งตัวครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันนะครับว่า สามตัวหนึ่งคลิปครับวันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่ตัว Click หนึ่งสองห้าก่อนครับ เอาตัว fino ลงก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มดัดจากกันก่อนเลยครับ สำหรับตัว Click หนึ่งสองห้าไอครับ ก็ดัดไปครับวัดไปครับเล็งไป แล้วก็เช็คไปด้วยครับ แนวแกนโชคแผงคอ ระนาบฉากของโชคฉากของแผงคอครับสี่อย่างครับ ทั้งสามตัวดัดเหมือนกันหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปครับ ตัวนี้ตัวนี้ลูกค้ารีบเอานะครับ พอดีมี เอฟ ซี มา เอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดัดครับ เดี๋ยว ดัดให้ครับพอดีตัว คลิกหนึ่งสองห้าลูกค้าบอกว่าลืม ส่งมาแต่เมื่อวานแล้วงานแต่ว่าถ้าลืมมาให้ช่างดัด วันนี้ขอเป็นการด่วนนะครับเดี๋ยวทำให้ด่วนเลยจ่ายให้ด่วนเลย เราเช็คแล้วเรารู้แล้วว่า ฉากของโชคมันไม่ได้ครับมันหุบเข้ามากไป เดี๋ยวเรามาดัดฉากของโชคกันครับ ดัดแล้วดัดแล้วก็มาเช็คดูครับ ยังไม่ได้ก็ดัดเพิ่มครับ ดัดแล้ววัดครับวัดแล้วดัด ได้แล้วเดี๋ยวเราข้ามไป ดัด แกนแผงคอครับฉากของแผงคอเลยครับ ในการโชคแผงคอและหน้าฉากของโชคไปแล้วครับ นี่มาฉากของแผงคอครับวันนี้ครับเร่งด่วนครับ วิดีโอก็เร่งงานก็เร่งครับ ดัดแล้วว่าครับวัดแล้วดัด รีเช็คอีกรอบนึงครับ โอเคครับผ่านไปหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวที่สองเดี๋ยวรัดคิว ดัดของ เอฟ ซี ครับหน้าร้านของครับเว็บหนึ่งสองห้าครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมครับดัดหยาบครับ แนวแกนโชคแผงคอระนาบฉากของโชคฉากของฉากของแผงคอครับ อันนี้ยากหน่อยครับตัวนี้ ดูจากสภาพหน้างานแล้ว เอาเรื่องเลยครับตัวนี้ จัดไปครับวัดไปเล็งไปครับ มันเป็นเยอะครับบางทีก็ต้องใจเย็นด้วยนะครับ ไปลุยมากเนี่ยหักมายุ่งครับ แต่ถ้าแต่ถ้ามันจะหักก็ไม่ต้องพูดถึงครับยังไงก็หัก ค่อยๆวัดครับค่อยๆดัดค่อยๆเล็งไปครับ ผมดัดหลายรอบมากเลยครับดัดแล้วผ่อนดัดแล้วผ่อนดัดแล้วผ่อน เป็นเยอะจัดครับลุยมากไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองวัดดูกัน ไหนได้ไหนใกล้เคียงอะไรก็ว่าไป ตัดทางครับ โชคไม่ได้ แนวแกนโชคแผงคอระนาบฉากของโชคอันนี้ฉากของโชคครับผม แนวแกนโชคแผงคอระนาบฉากของโชคฉากของแผงคอ สี่อย่าง ฉากของโชคยังไม่ได้ครับ งานครับมีง่ายมียากครับบางอันก็ยากบางอันก็ง่ายครับ ตามสภาพหน้างานครับ ดัดแล้ววัดวัดแล้วดัดเร่งน็อตด้วยครับ ดัดไปน็อตมันยืดครับ ยังไม่พอดัดเพิ่มครับ ดัดแล้ววัดดูครับ อีกฝั่งหนึ่งดัดทางครับอีกฝั่งหนึ่งดัดหุบครับ ครับฝั่งนี้ดัดไว้หุบเข้านะครับมันทางอันหนึ่งหุบอันหนึ่งครับ ค่อยๆไล่นวดไปครับ เก็บ รายละเอียดครับ ตัวนี้ยากครับใช้เวลานานหน่อย เร่งน็อตครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาเก็บ แนวแกนโชคแผงคอกับระนาบอีกหนึ่งรอบครับ แนวแกนโชคแผงคอระนาบฉากของโชคฉากของแผงคอนะครับ ฉากของโชคมันได้แล้วนี่ย้อนกลับมาเก็บแนวแกนโชคแผงคอกับระนาบครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูดูกันครับ แนวแกนโชคแผงคอระนาบ ฉากของโชคครับสามรายการผ่านแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดฉากของแผงคอกันครับ ฉากของแผงคอมันจะไม่ยากแล้วครับ มันยากไอ้ตัวสามตัวแรกเนี่ยครับ ฉากของแผงคอไม่มีอะไรแล้วครับเพราะทุกอย่างมันได้หมดแล้ว เหลือแค่ฉากของแผงคอเอียงนิดเดียวครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ดีเช็คเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป ดู ตัว ตัวนี้เป็น fino ครับ ตัวนี้ก็ ยากไม่แพ้ Wave หนึ่งสองห้าคันสักครู่นี้เลยครับ ยากพอๆกันเลย เดี๋ยวผมพาดัดหยาบก่อนครับ ดัดหยาบตัวเนี้ยดัดทั้งโชคดัดทั้งแผงคอเลยนะครับแกนแผงคอมันเอียงเยอะมากเลย ถ้าไม่ดัดเลยมันจะเลงยากครับ ดัดหยาบอ่ะคือ ว่าเราจะดัดให้ดูด้วยสายตาไม่รู้อ่ะว่ามันคดว่ามันคดไปทางไหน แต่แกนแผงคอเนี่ยมันคดเยอะมากเลย ดูสายตารู้เลยไม่ต้องวัดอ่ะ ก็เลยต้องดัดทั้งโชคดัดทั้งแกนแผงคอเลยครับ อย่างนั้นมันมันมันขัดตามากเลยมันดูแล้วมันไปเยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามา ไล่เช็คกันครับดัดหยาบมาแล้วผ่านดัดหยาบมาแล้ว โชคฝั่งหนึ่งมัน ถ่างมากไปเดี๋ยวดัดให้หุบเข้าครับ เจอตัวยากเอายากจริงครับงานเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดู อะไรได้อะไรไม่ได้ ผ่านดัดหยาบมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดครับ แนวแกนโชคแผงคอระนาบฉากของโชคฉากของแผงคอเหมือนเดิมครับ อันนี้เรามา เก็บฉากของโชคครับ ทีนี้มันจะ ไม่ยากแล้วแต่มันจะช้า ในขั้นตอนการเก็บรายละเอียดครับ คันเนี่ยแกนแผงคอมันเยอะมากครับ ถ้า ลองดัดดูก่อนครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆคงต้องใช้แก๊สช่วยนิดหน่อยครับ เพราะว่ามัน ถ้ามันไม่ใช้แก๊สเลยบางทีมัน มันก็จะเสียเสียไปเลยครับงานมันจะเสียไปเลย งานนี้ ผมต้องใช้แก๊สครับ บางครั้งการดัดเย็นนะครับ มันก็ไม่เป็นไป ตามอย่างที่เราต้องการให้มันเป็นครับ ถ้าเกิดเราใช้แก๊สมันบังคับได้ครับบังคับ มันทับบังคับจุดที่เราต้องการให้มันเป็นน่ะ บังคับมัน มันได้ครับ ถ้า ได้แล้วนะครับ ผมแนะนำให้ไปชุบน้ำก่อนนะครับผมเอาไปชุบน้ำก่อน เพื่อจะได้เย็นไวๆครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มา recheck กัน recheck ครั้งสุดท้ายและ ท้ายสุดอีกหนึ่งรอบครับแนวแกนโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้คฉากของแผงคอครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ